สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขาปักหมุดในความสัมพันธ์นี้หรือยัง หมายความว่าเขาอยากสร้าง commitment กับคุณหรือยัง อยากจะแบบ ที่จะ complete กับคุณหรือยังนะคะเอาละเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในบ้านเขียวหรือสแกน คิว อาร์ code ได้เลยจ้ะ อ่ามาดูสิคะ เขาปักหมุดที่คุณแล้วหรือยัง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ มาดูพลังงานของคุณก่อน ว้าว The Magician คุณเป็นคนมีเซนส์นะ คุณเป็นคนมีเซนส์ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณแบบ รู้สึก แล้วมันใช่นะคะ แล้วก็คุณเป็นคน จริงๆ คุณเป็นคนรอบรู้ แล้วเป็นคนที่ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว มันจะต้องสำเร็จ มันจะต้องได้นะคะ Eight of Swords แต่คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารหรือเปล่า เออ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารหรือการทำให้คน คน คนที่คุณคุยด้วย หรือว่าคนทั่วไปเข้าใจ เข้าใจในการที่คุณจะสื่อออกไปนะ คุณอาจจะต้องปรับในเรื่องนี้นะคะ Eight of Wands เวลาคุณทำอะไรคุณตั้งใจ เวลาคุณจะรักใครคุณก็ตั้งใจรักนะ คุณเป็นคนที่ตั้งใจแล้วมี passion กับสิ่งที่ทำมากๆนะคะ เวลาคบกับใครคุณก็จะมี passion กับเขามากๆนะคะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กในตัวคุณอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับนะคะในเรื่องการสื่อสารและอารมณ์ของความเป็นเด็กนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดินและธาตุลมค่ะ และธาตุไฟด้วยนะคะ ว้าว ไพ่อยากออกมากเลย อ่ะ เราจะกำลังจะถามในเรื่องของพลังงานของเขาค่ะ นะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ Six of Pentacles ก็เด้งออกมาเองนะคะ Nine of Swords ค่ะ King of Wands คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ เป็นคนที่เครียดง่าย เป็นคนที่วิตกกังวลง่าย โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ชอบ คือไม่ใช่ชอบสิ เขาเรียกว่า ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาคิดอะ แล้วแบบไปเครียดแทนเขา ไปเป็นห่วงเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคน เป็นคนประ ประมาณนี้เลย แต่คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการแต่งงานนะคะ หรือมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าอาจจะเคย อาจจะมีลูกมาแล้วด้วยนะคะ นะ คนคนนี้นะ เวลาทำอะไรนะ เหมือนคุณเลย เหมือนคุณเลย แต่เขาอาจจะแบบหนักหน่วงกว่าคุณนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งใจ ชอบมองไปข้างหน้า ชอบมองอนาคตนะ เป็นคนที่ชอบค้นหาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่เรื่อยๆนะ เป็นคนที่ชอบค้นคว้านะ แล้วเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย ชอบวางแผนล่วงหน้านะคะ พลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุดินธาตุลมและธาตุไฟเหมือนกัน นะคะ พลังงานของคุณกับเขาอาจจะสลับกันก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาอะปักธงที่คุณหรือยัง ปักหมุดที่คุณหรือยัง อยากสร้างคอมมิตเมนต์กับคุณแล้วหรือยัง ไพ่กระเด็นออกมานะคะ Five of Pentacles เอ๊ะ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนมีปัญหาอยู่หรือเปล่า Queen of Cups Seven of Cups Three of Cups The Empress กระดิ่งไม่ได้อยู่ที่ฉัน Touch wood ค่ะ นะคะ ช่วงระยะเวลาประมาณไม่นาน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ไม่นานเนี่ย มันอาจจะมี เรื่องของกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันเป็นเรื่องที่หนักหน่วงระหว่างคุณกับเขา หรือคุณหรือเขาเจอในเรื่องที่มันหนักหน่วงมานะคะ เจอเรื่องที่มันแบบ หนักหนาพอสมควร คือเหนื่อยหนักยากไร้ในเรื่องความคิดหรือทางออกเลยนะคะ อืม มีความวิตกกังวล นะ มีความวิตกกังวลในเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องความรู้สึกนะคะ ค่อนข้างที่จะคิดวนวนไปวนมาทั้งคุณและเขาเนี่ยแหละนะ หรืออาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่ง คิดวนเวียน คิดวนเวียนสรตะในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องความรู้สึกนะคะ ตัดสินใจไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก นั่นหมายความว่าเขาเอา เขาหรือคุณน่ะ เอาในเรื่องของความสัมพันธ์ เอาในเรื่องของ ชีวิตรอบตัว เอาในเรื่องของงานมาปะปนกันไปหมดเลย สะสมปนเปสเปะสปะไปหมดเลย มันเลยแบบทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่วิตกกังวล และอยู่ในสถานการณ์ที่มัน แบกรับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือแบกรับความรู้สึกอยู่นะคะ แต่ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมแม่หมอถึงเคาะโต๊ะนะคะ คุณกับเขามีพลังงานความเป็นคู่ มีพลังงานของรักแท้ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้ความรักนำทางค่ะ นะ อะไรที่มันมีปัญหา มีอะไรเนี่ย แยกเป็นข้อๆ แยกเป็นประเด็นประเด็นไป แยกเป็นเรื่องๆไปนะคะ นะ นะ คุณกับเขาจะมี คอมมิตเมนต์ร่วมกัน อาจจะมีการสัญญิงสัญญาอะไรร่วมกัน อาจจะมีการมั่นหมายร่วมกัน อาจจะมีการแต่งงานกันนะคะ หรือใครที่ยังไม่มีสถานะ ก็อาจจะการมีการขอสถานะกันเกิดขึ้นนะคะ เราบอกได้เลยว่า ขนลุกอะ ทัชวูดค่ะ รักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ complete ค่ะ จะ complete มากจะสุขสมบูรณ์นะคะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่เขาหวังมันจะ complete มันจะประสบความสำเร็จนะคะด้วยคุณและเขาร่วมมือกันนะคะขอแสดงความยินดีด้วยน้อมรับคำทำนายนี้ไปเลยนะคะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะวันนี้วันพุธสิบโมงเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ